สวัสดีปีใหม่นะคะ 2568 วันนี้นะคะ กลุ่มข้าวอินทรีย์อารยะฟาร์มมาขอบคุณนะคะ พี่น้องชาวไทยที่อุปการะกลุ่มข้าวอินทรีย์ให้เติบโตนะคะ ให้ สามารถดำเนินกิจการไปได้ เพื่อที่ คนไทยทุกท่านนะคะ จะได้รับประทานข้าวที่ส่งตรงไปจากชาวนาในพื้นที่ลุ่มน้ำยังของเรานะคะ ไปถึงครัวเรือนนะคะ ทุกท่านนะคะ ก็อยากจะมาอำนวยอวยพร แล้วก็มาขอบคุณนะคะ ท่านที่ ลงหุ้นนะคะ ช่วยชาวอารยะฟาร์มซื้อข้าวเปลือกจากชาวนาได้อย่างเร็วนะคะ แล้วก็ท่านที่สั่งซื้อ ผลิตภัณฑ์ที่เป็นทั้งข้าวสารจากโรงสีโดยตรง และผลิตภัณฑ์ที่แปรรูปจากข้าวอินทรีย์ ในปี 2568 จากนี้ไปเราก็จะได้เริ่มนะคะ พัฒนานะคะ ต่อยอด ช่วยกันปรับปรุงนะคะ ให้การปลูกพืชนะคะ การทำเกษตรอินทรีย์ให้ดีขึ้น แล้วก็คิดว่าจะขยายกลุ่มเป้าหมายให้ได้มากที่สุดเท่าที่พวกเราจะมีพละกำลังที่จะทำได้ เพื่อให้คนไทยทุกคนนะคะ ที่เป็นลูกค้าหรือเป็นผู้ช่วย สนับสนุนชาวอารยะฟาร์มเนี่ยได้มีโอกาสได้ลิ้มรสหรือได้สัมผัสได้สั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของชาวอารยะฟาร์ม ดิฉันในนามประธานนะคะ ก็ขอ สวัสดีปีใหม่ทุกท่าน ขอให้ทุกท่านได้มีสุขภาพจิตใจร่างกายที่เบิกบานและก็แข็งแรงค่ะ สวัสดีค่ะ